ครับสโมสรเชลซีเนี่ย คือเชลซีมีนักเตะ 40-50 กว่าคนเนี่ย เขาขายใครก็ได้แต่เขาจะเก็บผู้เล่นหลักไว้นะ คือตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับกำลังจะเซ็นสัญญากับโตชินอาราบิโอโย ผมมองปุ๊บเอ๊ะ เขาก็เพิ่งมาจากฟูแล่มนี่นะทำไมเชลซีต้องรีบขายด้วย คือรายงานจากฟุตเมคาโต้นะครับถ้าเกิดใครอ่านข่าวฉบับนี้อยู่หรือท่านจะไปอ่านในเคิร์กออฟไซด์ก็แล้วแต่นะเขาบอกว่าสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเตรียมพร้อมสำหรับการยื่นข้อเสนอโตชินอาราบิโอโยเซนเตอร์แบ็กของเชลซี เอ้า ก็ลงสนามอย่างต่อเนื่องไหมเขาก็ลงเล่นบ่อยนะแต่ทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า ตอนนี้ตัวของเชลซีเนี่ย ต้องการขายโตชินออกไปเพื่อกฎทางการเงิน และโตชินต้องการออกจากเชลซีเพราะไม่สามารถรักษาตำแหน่งตัว